มึงฟังนะสัตว์ ปี หนึ่งเจ็ดหกสาม โลกแม่งไม่ได้ศิวิไลเหมือนตอนนี้ มนุษย์แม่งโคตรไร้ค่า ชีวิตมึงมีค่าแค่แรงงาน แบกหาม ขุดดิน จนกว่าหลังมึงจะหัก หรือปอดมึงจะพังเพราะฝุ่นถ่านหิน เหมืองแร่ทั่วอังกฤษกำลังจะเจ๊งระนาว เพราะน้ำแม่งท่วมเหมือง แล้วไอ้เครื่องสูบน้ำที่มีอยู่ตอนนั้น ที่เรียกว่า Newcomen Engine แม่งก็กากสัสสัสแดกถ่านหินเหมือนปล้น สูบน้ำได้จิ๋มมด โลกต้องการปาฏิหาริย์หรือไม่ก็หายนะ เพื่อมาล้างไพ่กระดานนี้ และคนที่จะเริ่มเรื่องเหี้ยนี่ คือไอ้ขี้แพ้คนหนึ่งที่ชื่อ JamesWatt ไอ้ขี้แพ้อัจฉริยะ JamesWatt แม่งเป็นแค่ช่างซ่อมเครื่องมือในมหาลัย วันๆซ่อมกล้องดูดาว ซ่อมตาชั่ง ชีวิตแม่งเศร้า เมียก็ป่วย เงินก็ไม่มี วันหนึ่งอาจารย์โยนโมเดลเครื่องจักรนิวโคเมนมาให้มันซ่อม วัตต์แม่งนั่งจ้องไอ้เครื่องเหี้ยนี่แล้วด่าในใจ ว่าทำไมมึงโง่จังวะ ไอ้สัตว์ เครื่องเหี้ยนี่มันต้มน้ำให้ร้อนแล้วปล่อยให้เย็นในกระบอกสูบเดียวกัน แม่งเสียพลังงานชิบหาย เหมือนมึงต้มมาม่าแล้วเอาน้ำแข็งเทใส่หม้อทุกครั้งที่จะกิน เส้นอืดหมดสัตว์ มึงต้องแยกมัน มึงต้องมี separate condenser เชี่ย กูคิดออกแล้ว มันคือ Eureka Moment สัสสัสวัตต์ค้นพบวิธีที่จะทำให้เครื่องจักรแรงขึ้น ห้า เท่า แต่ประหยัดถ่านหินลง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ฟังดูดีใช่ปะ แต่ชีวิตจริงแม่งบัดซบ วัตต์แม่งเป็นวิศวกร ไม่ใช่นักธุรกิจ มันสร้างโมเดลได้ แต่ไม่มีปัญญาขยายสเกล เงินหมด เมียตาย หนี้ท่วมหัว จนเกือบจะฆ่าตัวตาย จนกระทั่ง มันได้เจอกับปีศาจในคราบนักบุญ ไอ้แมทธิวโบตัน มึงจำชื่อนี้ให้ดี ไอ้เหี้ยนี่คืออีลอนมัสก์ยุคนั้น แต่มันเหี้ยกว่า เจ้าของโรงงานผลิตของเล่นโลหะที่ใหญ่ที่สุดในโลก มันรวย มันมี connection และมันจมูกไวชัดสัตว์ มันได้กลิ่นความอัจฉริยะจากกองขยะที่วัตต์นั่งอยู่ แมทธิวโบตัน คุณวัตต์ ผมได้ยินว่าคุณมีของดีแต่ไม่มีปัญญาขาย น่าสมเพชนะ อัจฉริยะที่ไม่มีทุนก็เหมือนปืนใหญ่ที่ไม่มีกระสุน วัตต์ คุณต้องการอะไร ผมไม่มีอะไรจะให้คุณแล้ว ผมหมดตัว หุ้นส่วนเก่าผมก็ล้มละลาย แมทธิวโบตัน ผมไม่ต้องการเศษเงินของคุณ ผมต้องการสมองของคุณ ผมจะซื้อหนี้สินทั้งหมดของคุณ ผมจะสร้างโรงงานให้คุณ ผมจะเอาเครื่องจักรของคุณไปขายทั่วโลก ไม่ใช่แค่สูบน้ำ แต่เราจะเอาไปหมุนล้อโรงงานทอผ้า โรงงานเหล็ก รถจักร เราจะสร้างโลกใหม่ สนใจไหมสัตว์ วินาทีนั้น วัตต์จับมือกับโบตัน มันคิดว่านี่คือทางรอด แต่มันไม่รู้เลยว่ามันกำลังเซ็นสัญญาเปิดนรกบนดิน มึงคิดว่าคนเก่งแล้วจะรวยเหรอ ทุย มึงต้องเหี้ยด้วยถึงจะรวย เครื่องจักรของวัตต์มันดีจริง แต่ถ้าใครก๊อปปี้ไปสร้างแข่ง พวกมันก็จบ โบตันแม่งรู้เกมนี้ดี แมทธิวโบตัน ตะคอกใส่ทนาย ไอสัตว์ สิทธิบัตรมันคุ้มครองแค่ สิบสี่ ปี ไม่พอแดกหรอก กว่าจะสร้างเสร็จกว่าจะคุ้มทุน กูเจ๊งพอดี มึงไปคุยกับสภา เดี๋ยวนี้กูต้องการขยายเวลา ใครขวาง มึงยัดเงินมัน ปี หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า ด้วยอิทธิพลและเล่ห์เหลี่ยมของโบตัน รัฐสภาอังกฤษยอมขยายสิทธิบัตรของวัตต์ออกไปถึงปี หนึ่งแปด ยี่สิบห้า ปีแห่งการผูกขาด แปลว่าใครก็ตามในอังกฤษที่อยากใช้เครื่องจักรไอน้ำต้องจ่ายส่วยให้โบตันและวัตต์ พวกมันครองตลาดแบบเบ็ดเสร็จ นี่คือจุดเริ่มต้นของคำว่า ทุนนิยมที่แท้ทรู เมื่อเครื่องจักรโบตันแอนด์วัตต์เดินเครื่องเต็มระบบ โลกแม่งเปลี่ยนไปแบบกู่ไม่กลับ จากเมืองเกษตรกรรมกลายเป็นเมืองอุตสาหกรรม ผู้คนหลั่งไหลเข้ามาในเมืองเหมือนฝูงมด โรงงานผุดขึ้นเป็นดอกเห็ด JamesWatt แมทธิว มึงดูข้างล่างนั่น ควันพวกนั้น เด็กพวกนั้นที่แขนขาดเพราะสายพาน เรากำลังทำเหี้ยอะไรลงไปวะ เรากำลังฆ่าคนทางอ้อมหรือเปล่า แมทธิวโบตัน เดินเข้ามาตบไหล่ อย่าใจเสาะตอนนี้สิวะเจมส์มึงดูตัวเลขบัญชีนี้ เรากำลังทำให้ประเทศนี้รวยที่สุดในโลก คนตาย คนเจ็บ มันคือ collateral damage เว้ย ถ้าเราไม่ทำฝรั่งเศสก็ทำ มึงอยากให้อังกฤษเป็นขี้ข้าเขาเหรอ วัตต์เถียงไม่ออก มันได้แต่ก้มหน้าพัฒนาระบบ governor เพื่อให้เครื่องจักรเสถียรขึ้น ยิ่งมันเก่งเท่าไหร่ เครื่องจักรก็ยิ่งสูบเลือดคนได้เร็วขึ้นเท่านั้น มันกลายเป็นฟันเฟืองในระบบที่มันสร้างขึ้นมาเอง ยุคนั้นแม่งเถื่อน คนตกงานเพราะเครื่องจักรของวัตต์ พวกช่างฝีมือที่เคยทอผ้าด้วยมือกลายเป็นหมาข้างถนน พวกมันรวมตัวกันในชื่อ ลัดได บุกทุบทำลายเครื่องจักร เผาโรงงาน แต่มึงรู้ไหมใครชนะ โบตันและพวกนายทุนจ้างทหารจ้างตำรวจมาไล่ยิงคนจนพวกนั้น เลือดนองเต็มถนน เพื่อปกป้องทรัพย์สินและนวัตกรรมของพวกมัน สินรามา JamesWatt แก่ตัวลง นั่งอยู่ในคฤหาสน์หรูที่แลกมาด้วยความสำเร็จ เขาหยิบจดหมายขู่ฆ่าขึ้นมาอ่านมือสั่นเทา JamesWatt กูแค่อยากช่วยให้คนทำงานสบายขึ้น ทำไมกูถึงกลายเป็นปีศาจในสายตาของพวกเขา แมทธิวโบตัน ปากหวานร้าย เพราะมึงเปลี่ยนโลกไงเจมส์การเปลี่ยนแปลงแม่งเจ็บปวดเสมอ มึงไม่ได้เป็นปีศาจ มึงคือโพรมิธีอุสที่ขโมยไฟมาจากพระเจ้าให้มนุษย์ ไฟมันให้ความอบอุ่น แต่มันก็เผาผลาญคนโง่ที่เข้าใกล้มันเกินไป มึงทำดีที่สุดแล้วเพื่อน ปี หนึ่งแปดหนึ่งเก้า JamesWatt ตายห่าอย่างสงบ ทิ้งมรดกเป็นโลกที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไอน้ำ ถ้าไม่มีมันกูคงไม่ได้มาพล่ามให้มึงฟังในคลิปนี้ ถ้าไม่มีความทะเยอทะยานเหี้ยๆของโบตัน เราอาจจะยังขี่ควายกันอยู่ ทฤษฎีสมคบคิดแม่งอาจจะไม่ใช่เรื่องลึกลับอะไรหรอก มันคือความจริงที่ว่าความเจริญของมนุษยชาติถูกสร้างขึ้นบนกองกระดูกเสมอ กูถามมึงคำสุดท้าย ถ้ามึงย้อนกลับเวลาไปได้ มึงจะห้ามไอ้ JamesWatt ไว้ให้สร้างเครื่องจักรไหม มึงจะยอมทิ้งความสบายในวันนี้ เพื่อแลกกับโลกที่สะอาดแต่ล้าหลังไหม คำตอบอยู่ในใจมึงและสัตว์ เพราะลึกๆแล้ว เราทุกคนแม่งก็เป็นลูกหลานของปีศาจสองตัวนี้กันทั้งนั้นแหละ จบข่าวแยกย้ายไปทำงานหาเงินให้ระบบทุนนิยมต่อซะพวกมึง สวัสดี